ข้อ 627 พระมหาเถระผู้ซึ่งครูทั้งหลายขนานนามว่าสิริมงคลผู้อยู่ในสุญญาคารอันเป็นที่เกิดความเลื่อมใสของคนทั้งหลายผู้มาถึงอันเป็นที่สงัดในที่คาวุตหนึ่งเบื้องทิศทักษิณแห่งนวปุระผู้ยินดีในวิเวกมีอุตสาหะมากทรงพระไตรปิฎกประดับด้วยความเชื่อความรู้และความเพียรปรารถนาความฉลาดเพื่อตนและคนอื่นๆแต่งมังคลัตถทีปนีนี้ไว้เมื่อปีวอกศักราช 886 ในรัชกาลของพระเจ้าราชาธิราชจอมมนุษย์เป็นผู้ยอดแห่งพระราชาทั้งปวงเป็นราชนัดดาของพระราชาทรงพระนามว่าลักกะผู้เป็นเจ้าในนวราชธานีทรงมีศรัทธาอย่างยิ่งปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาด้วยประการฉนี้มังคลัตถทีปนีนี้นั้นสำเร็จแล้วปราศจากอันตรายชั้นใดขอความหวังอันดีงามของหมู่สัตว์ทั้งมวลเทียวจงสำเร็จฉันนั้นบุญใดให้ความสุขซึ่งข้าพเจ้าผู้แต่งมังคลัตถทีปนีนี้ประสบแล้วด้วยบุญของข้าพเจ้านั้นขอความหวังอันดีของหมู่สัตว์จงสำเร็จขอสัตว์ทั้งหลายผู้มีกายอนันต์โดยรอบในอนันตจักรวาลจงมีความสุขมีอายุยั่งยืนเห็นแต่กรรมอันเจริญทุกเมื่ออนึ่งสัตว์ทั้งหลายผู้ใคร่บุญเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามีพระธรรมอันเลื่อมใสแล้วและเลื่อมใสในพระสงฆ์ขอสัตว์เหล่านั้นอันมีประการอย่างนั้นจงได้ความสำเร็จแห่งความหวังและความพ้นทุกข์ส่วนตัวข้าพเจ้าพึงได้ผลอันสูงสุดที่เข้าใจกันว่าพระอรหันต์อันประดับด้วยคุณทั้งปวงในภพที่สุดเมื่อใดแลพระผู้นายกแห่งโลกพระนามว่าอริยเมตไตรทรงอุบัติขึ้นแล้วเมื่อนั้นข้าพเจ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พึงสดับธรรมนั้นของพระองค์ครั้นฟังธรรมของพระองค์แล้วพึงบรรลุผลอย่างยิ่งครั้งนั้นข้าพเจ้าพึงเป็นผู้ประดับด้วยคุณแม้ทั้งสิ้นถ้าข้าพเจ้าไม่พึงบรรลุผลในสำนักของพระองค์ท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ไม่พึงเสพมิตรชั่วพึงเสพบุรุษผู้สูงสุดทั้งหลายข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิดีข้าพเจ้าจงประกอบด้วยคุณธรรมมีทานเป็นต้นเป็นผู้เลื่อมใส อันชาวโลกรู้ดีแล้วข้าพเจ้าพึงเป็นผู้ระลึกชาติได้มีปัญญามากอันอะไรให้กำเริบไม่ได้เปรียบด้วยสาครฉลาดในธรรมทั้งปวงในทุกๆชาติขอพระสัทธรรมคือคำสอนของพระโลกนาถจงรุ่งเรืองตลอดกาลนานขอปราณสัตว์แม้ทุกหมู่เหล่าจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาขอฝนจงตกในฤดูกาลนำเมธนีดลไปสู่ความมั่งคั่งจงยังท่อทานให้หลั่งลงโดยชอบเลี้ยงรักษาปราณสัตว์และติณชาติอันกำเนิดจากพื้นภูมิภาคทุกเมื่อมารดาบิดารักษาบุตรน้อยผู้เกิดจากตนเป็นนิจฉันใด ขอพระราชาทั้งหลายจงทรงรักษาชนโดยธรรมทุกเมื่อฉันนั้นแล มังคลัตถทีปนีจบบริบูรณ์ แม้พระนามว่าพุทโธของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คงที่ยังเป็นไปในโลกเพียงใด มังคลัตถทีปนีนั้น เมื่อแสดงในแก่เหล่าชนผู้ปรารถนาจะศึกษาจงดำรงอยู่เพียงนั้นเทอญ พระมหาดุสิตญาณภูสิโต นามสกุลแสวงวงศ์ผู้เปล่งเสียงอ่านมังคลัตถทีปนีภาคที่ 2 นี้ ด้วยพลานิสงส์แห่งการเปล่งเสียงอ่านในครั้งนี้ ขอข้าพเจ้าจงมีเสียงเปล่งก้องกังวานไพเราะเสนาะโสตจับจิตจับใจของเหล่าชนผู้ได้ยินเสียงของข้าพเจ้าทุกเมื่อ และด้วยพลานิสงส์นี้ ขอให้นักศึกษาทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษามีสติปัญญาสมาธิทรงจำดี และสอบได้ทุกท่านเทอญ